ไม่ได้เข้าบ้าน
มันมองดูมันมอง <laughs> ไปไหนแล้ว
แมงยังล่ะ เป็นหมาเลยสิกินแมงล่ะ
ไปไหนแล้วลูก
หายไปไหนวะ แมงหายไปไหนเอ้า
เอ้าหายจริง ไปไหน
นู่นลม เห็นนะ เฮ้ยเอ้าเข้าบ้านอีกแล้ว
ไปไหนละ ไปไหน
หมาอะไรเล็งแมง แมงหายไปไหนวะ มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วซุ่มดักก่อนนะ ซุ่มดักก่อนเดี๋ยววันหลังเจออีก ถ้าเจออีกนะไม่รอดแน่ๆไปขึ้นห้อง Are you ready? เมื่อมีแมลงเข้ามาในบ้าน ไหนวะ นู่นแมลงอยู่นู่น นู่น แมลง เอาไง อยู่ใส่วะ แมลงมันอยู่ใส่วะ หายไปแล้ว อยู่ใส่วะ ไหน เอ้าอยู่นี่วะ
เฮ้ย
โอ้ย
หายแล้ว ไหน
แสบเว้ยแมงนี่คือแสบแถวะ กินจริงเหรอข้าวฮะ อย่าของแสบ
ไหน
ของแสบ
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะลูก
อุ้ย เหลือ
จังไงวะ เอ้า มันคือบ่เข้าปากว่ะ
ไหน
อ้าว
เรียบร้อย ไม่เหลือ
ไปใช้แล้ววะ
บาปไหมเนี่ย
หมดเข้าโซฟาแล้ววะ เอ้า เข้าโซฟาไปแล้ว เข้าโซฟาหรือเข้าปากหนูนะต้นข้าว
ปากไปแล้ว
ธรรมดาหมานักล่าดิครับ เอ้า
มีอีกบ่ มีอีกบ่
ตัวเมื่อวานมันเนี่ย
ใช่ว่า แอบอยู่หมองนี่อีกบ่ว่า หืม ไหน ตัวมีอีกบ่วะ ตัวมีอีกบ่วะ เข้า หืม ไหนมีอีกบ่ หนูกินแมลงเหรอลูก ฮะ ธรรมดาครับ มีโปรตีนสูงครับ เป็นหมาเด้ไซบีเรียนเด้ หมานักล่าเด้ล่ะ ชีบอยล่าเลยบอก เล่มบินอยู่ในท้องอ่ะนะ ตัวนี้หน่อยบ่ทันอิ่มเท่าใด อย่าเด้ออย่ามาหาด้ามาเด้อ คอยเป็นหมานักล่าเด้
อิ่มแล้วก็นอน
บ่อิ่มปานใดเว้ย มีอีหยังให้กินอีกบ่ หึ ทำไมทำหูงั้นนะ หรือทำตา เอามามามาไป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 ชิงช่องไป หาเพื่อนเล่นแล้วน่ะนะไป เลยเล่นข้างนอกเลยนะ ไปเลยลูก
ไม่อยู่ได้ตอง